เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เมื่อครั้งก่อนนั้นได้เล่าถึงมหาเวทผู้กล้า อันได้สยบนางสมิงจนสิ้นฤทธิ์อย่างศรีปราชญ์ จวบจนมาสู่รุ่นลูกคืออิสตรีผู้เลื่องลือ อันมีนามว่าคำจันทร์ หญิงที่เกิดจากรักต่างชาติพันธุ์ ระหว่างสมิงกับมนุษย์ผู้กล้า จนนางได้เติบใหญ่ และพบกับบุรุษทั้งสองดังที่ชะตาได้ลิขิตไว้ ผู้หนึ่งคือวาตะ ผู้สืบเชื้อสายไสยเวทเผ่าอีกาดำ หากแต่กลับมีสายสัมพันธ์เป็นพี่น้องพ้องกัน อีกผู้หนึ่งคือเวไตร บุรุษผู้อยู่เหนือพลังอำนาจใดๆเหนือพิภพ เพราะมิอาจมีมหาเวทผู้ใดในโลกล่า จะทัดทานบุรุษผู้ทรงอำนาจเหนือมวลมนุษย์อย่างเวไตรได้ เพราะสุดท้ายแล้วก็ต่างเป็นแค่ปุถุชนสองขา ที่เกิดขึ้นมาเพื่อชดใช้กรรม และอยู่ในวงเวียนอย่างพวกมนุษย์โลกมิอาจเทียบได้กับผู้ที่เป็นหนึ่งในไตรภูมิหรือภพทั้งสาม อันได้แก่ยมโลก กาสารโลก พยมโลก ซึ่งทั้งสามต่างมีผู้ปกครอง หากแต่เวไตรคือเจ้าแห่งพยมพิภพ ซึ่งเป็นภพที่อยู่เหนือโลกมนุษย์และยมโลก ย้อนกลับไปเมื่อ300 ปีก่อน ตอนนั้นเหล่าครุฑทั้งหลายได้อาศัยอยู่เหนือเขาวงกตบนเทือกเขาพยมโลก ซึ่งเป็นเขตม่านฟ้าที่ไม่มีใครหาพบนอกจากเหล่าครุฑและเทพแปลง ในครานั้นเวไตรได้เป็นบุตรของสุบรรณเจ้าเหนือหัวของพวกครุฑ เวไตรจึงเป็นดั่งทายาทผู้จะขึ้นชื่อเป็นหนึ่งในใต้หล้าอีกในไม่ช้าแต่มีครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ใหญ่ เหล่าครุฑและเทพแปลงมีเรื่องบาดหมางและเกิดการต่อสู้ เหล่าครุฑจึงได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่หุบเขาเร้นลับอันเป็นพื้นพิภพที่ไม่อาจมีใครมองเห็น หรือมิอาจก้ำกลายเข้ามาได้ เพราะพวกครุฑนั้นได้ร่ายมนต์พรางตาเอาไว้ และนับจากนั้นมา ก็ไม่มีใครพบเห็นพวกครุฑอีกเลย และด้วยความที่เวไตรนั้นเป็นครุฑ ที่ชอบออกมาเที่ยวเล่นในเขตโลกมนุษย์จนเมื่อ100 ปีก่อน ได้แอบมาเที่ยวเล่นในหัวเมืองแห่งหนึ่ง โดยได้แปลงกายเป็นชาวบ้านสามัญชน แต่หากยังคงเปี่ยมไปด้วยความงามของใบหน้าและกายา จึงไม่แปลกที่จะมีหญิงมนุษย์นั้นต้องใจ และอยากมีสัมพันธ์อันแนบแน่น แต่เวไตรนั้นไม่เคยคิดมาคบกับพวกมนุษย์เลย เพราะถือว่าอยู่คนละภพภูมิ หากแต่จะต่างชาติต่างสกุลหรือยึดมั่นในคติสักเพียงใด ก็ไม่อาจหลีกหนีจากชะตาอันแรงกล้า ที่จะนำพาสองดวงใจมาผ่านพบกัน เมื่อเวไตรได้พบหญิงนางหนึ่งในตลาดหัวเมืองเหนือ มีนามว่านวลจันทร์ ซึ่งเมื่อแรกพบนั้น นวลจันทร์เป็นหญิงชาวบ้านที่นำผ้าแพรมาขายที่ตลาด แต่เวไตรกลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมที่ออกมาจากกายนาง ที่เหมือนดังดอกจันผาไม่มีผิดเพี้ยน จึงได้ลองเข้าไปพูดคุยและไต่ถาม แม่นางช่วยเลือกผ้าแพรสักผืนให้ข้าได้หรือไม่ พอดีจะนำไปให้น้องของข้าเสียหน่อย เห็นอยากได้มาหลายคราแล้ว เวไตรพูดลองเชิงนางว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไร แต่นางก็ยิ้มรับและเอื้อนเอ่ยวาจาเจี้ยวเจ้าอย่างเป็นมิตรและน่ามอง อย่างไม่เคยมีใครทำให้รู้สึกแบบนี้ แล้วน้องของท่านเป็นคนแบบใดเล่าเพราะผ้าพวกนี้ก็ขึ้นกับคนใส่ มันมีสีต่างกัน หากสีไม่ต้องใจผู้รับผู้นั้นคงจะแคลงใจไม่น้อยเลย นวลจันทร์บอกกับเวไตร พลางไล่สายตาไปที่ผ้าแพรที่วางเรียงกันเป็นชั้นๆ ซึ่งมีสีให้เลือกมากมาย ทั้งสีอ่อนสีแก่ ส่วนเวไตรได้ยินดังนั้น ก็นึกอยากเย้าหย่อนางเล่นด้วยความนึกเอ็นดู เพราะดวงตาใสๆกับริมฝีปากบางสีอ่อนนั้น มันทำให้เวไตรอยากจะพูดคุยกับนางให้นานกว่านี้ จึงได้ตอบนางไปว่า อันใจคอน้องสาวข้านั้นก็คงจะเหมือนหญิงสาวดื้อรั้นทั่วไป แต่ข้าอยากได้ผ้าที่สวมใส่บนกายแม่นางตอนนี้เพราะมันช่างหอมยิ่งนัก เวไตรพูดไป จนนวลจันทร์ตีความผิดไปไม่คิดว่าเวไตรนั้นพูดเย้าหยอกเพราะเวไตรเองก็ไม่เคยเกี่ยวพาราสีมนุษย์ผู้ใดเลย แต่กลับผิดคาดเพราะทำให้นวลจันทร์นั้นนึกโกรธแล้วผ่านต่อว่าเวไตร นี่ท่านเป็นบุรุษเช่นไร ถึงเที่ยวมาให้สตรีถอดผ้าผ่อนเช่นนี้หากท่านไม่คิดซื้อจงรีบลุกไป เพราะข้ามาขายผ้าหากคิดจะขายสิ่งใดบนร่างกายไม่ นวลจันทร์ตวาดไปด้วยใบหน้าอันกึ่งโกรธและน้อยใจ ที่ชายผู้นี้มาพูดยั่วเย้าละลานตน เพราะตั้งแต่เป็นสาวมา ก็มีชายมากหน้ามาแวะเวียนแต่นางหากสนใจไม่ เพราะไม่ชอบการที่มีผู้ชายคนไหน มาทำอย่างตนเป็นคนหอบเร่ขายตัว จนเมื่อเวไตรได้ยินวาจาฉุนเอ่ยออกมา จึงรีบพูดแก้ความเพราะเกรงว่านางจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ แม่นางโปรดฟังข้าก่อนอย่าเพิ่งโกรธเคืองข้าหาได้หมายความอย่างที่เจ้าเข้าใจไม่ จากนั้นเวไตรได้อธิบายให้นวลจันทร์ได้เข้าใจ จนสุดท้ายนวลจันทร์ได้ให้ผ้าแพรสีเปลือกหมากไปผืนหนึ่ง ฝ่ายเวไตรนั้นจึงบอกลาและกลับหุบเขาไป และรู้ตัวแล้วว่าตนนั้นมีใจที่หวั่นไหวต่อนางมนุษย์คนนั้น แถมยังนำผ้าแพรไปเก็บไว้ในที่พำนักของตน และได้แอบลงมายังโลกมนุษย์เพื่อมาหานวลจันทร์อยู่บ่อยครั้ง จนรู้ว่านวลจันทร์อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ แต่ฝ่ายนวลจันทร์เริ่มสงสัยว่า เวไตรนั้นผิดแปลกไปจากคนธรรมดา เพราะอยู่ๆก็มาและมักหายไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนเวลาพลบค่ำ ซึ่งพยายามถามเวไตรอยู่หลายครั้งว่าเป็นคนมาจากไหนครอบครัวอยู่ที่ใด แต่สุดท้ายเวไตรก็บอกเพียงมาจากหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง ซึ่งมันก็ดูไม่น่าเชื่อเพราะจะไม่มีใครเดินกลับได้ไกลถึงขนาดนั้น จนมาถึงวันหนึ่งนวลจันทร์ได้แอบสะกดรอยตามเวไตรไป และเห็นว่าเวไตรเดินหายลับเข้าไปในป่า และได้แปลงกายเป็นพญาครุฑแต่ตอนนั้นนวลจันทร์คิดว่าเวไตรเป็นสัตว์ประหลาดอย่างพวกนกยักษ์จึงเกิดความกลัว แต่ฝ่ายเวไตรนั้นไม่รู้ว่านวลจันทร์เห็นร่างที่แท้จริงของตนแล้ว จึงมาหานางในวันต่อมาอย่างปกติแต่กลับไม่เห็นนวลจันทร์มาขายผ้าที่ตลาด จึงตามกลิ่นนางไปและเห็นว่า นางไปตากน้ำที่ริมน้ำแห่งหนึ่งโดยลำพัง ซึ่งได้เข้าไปหาแต่ปรากฏว่า นางนั้นพยายามหลีกหนีและทำสีหน้าหวาดกลัว เวไตรจึงพยายามเข้าไปหาจนนางบอกว่ารู้ความจริงแล้ว ว่าเวไตรนั้นเป็นสัตว์ประหลาด จึงบอกให้เวไตรนั้นเลิกยุ่งกับตนและกลับไปในที่ที่เวไตรอยู่ แต่ด้วยความที่เวไตรนั้นรักนางอย่างสุดหัวใจ จึงไม่อาจปล่อยให้เป็นเช่นนั้น จึงได้พยายามเกลี้ยกล่อม จนสุดท้ายนวลจันทร์ขอให้เล่าความจริงทุกอย่างให้ฟัง เพื่อจะได้ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ฝ่ายนวลจันทร์เมื่อรู้ความจริงทุกอย่าง ถึงขั้นเป็นลมล้มพับขาอ้อมแขนของพญาครุฑเวไตรจึงได้เสกกระท่อมกลางป่าขึ้นมา และพานางไปนอนดูอาการที่นั่น จนนางตื่นขึ้นยังเห็นว่าเวไตรนั้นอยู่ข้างไม่ห่าง จึงตัดสินใจว่าจะยอมรับในความจริงเพราะตนนั้นก็รักเวไตร ถึงแม้ว่าในภายภาคหน้าจะนำหายนะอันใหญ่หลวงมาให้ตนก็ตาม จนสุดท้ายทั้งสองก็ปรับความเข้าใจ และเกิดความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันในกระท่อมกลางป่า ซึ่งในวันนั้น ทุกอย่างในโลกเกิดโกลาหลไปทั่วทั้งสามภพ น้ำในทะเลต่างเกิดคลื่นซัดโหมกระหน่ำ แผ่นดินไหวสะเทือน ลมหอบและลิ้วต้นไม้สั่นไหว ฝนหล่นพรามท้องฟ้าเกิดเสียงคำราม เพราะสองร่างต่างชาติพันธุ์และชาติภพ ได้ทำในสิ่งที่ผิดมหันต์ลงไป แต่ด้วยความรักแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้อย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากทั้งสองมีความสัมพันธ์กันในครั้งนั้น ฝ่ายพญาสุบรรณพ่อของเวไตรเริ่มระแคะระคายเรื่องของเวไตร ที่มักจะแอบไปโลกมนุษย์อยู่บ่อยครั้งแต่ด้วยความที่ยังชั่งใจไว้ จึงคอยสอดดูห่างๆจนกระทั่งวันหนึ่ง นวลจันทร์นั้นเกิดอยากขึ้นมาดูบนหุบเขาลึกลับที่เป็นที่อยู่ของเวไตร แต่เวไตรนั้นเกรงใจว่า จะเป็นอันตรายแก่นวลจันทร์จึงได้ปฏิเสธเรื่อยมา แต่ด้วยความที่นางเป็นคนดื้อรั้นไม่น้อย จึงพยายามหาทางให้เวไตรพาขึ้นไป และได้พูดตัดบทว่า หากไม่พาตนขึ้นไปจะไม่เชื่อใจในตัวเวไตรอีก สุดท้ายด้วยความรักและไม่อยากให้นางโกรธเคือง จึงตัดสินใจพานางไปแต่การไปนั้น เวไตรจะทำให้นวลจันทร์หลับและอุ้มขึ้นไปเพื่อไม่ให้มองเห็นทิศทางในการขึ้นไปบนหุบเขาลี้ลับและเสกให้นางเป็นเพียงผีเสื้อตนหนึ่งเพื่อไม่ให้ใครสงสัย เมื่อวันนั้นมาถึง เวไตรก็ได้เสกให้นวลจันทร์หลับก่อนจะเสกให้เป็นผีเสื้อตัวเล็กๆก่อนที่จะกลายร่างเป็นพญาครุฑแล้วนำนางสอดไว้ใต้ปีกก่อนจะวาดปีกเสียงดังสนั่นและเหาะขึ้นกลางเวหา ซึ่งกว่าจะไปถึงนั้นต้องผ่านม่านหมอกหนาหลายลูกและใช้เวลาประมาณหนึ่งก็ไปถึง พอไปถึงเวไตรก็ทำตัวปกติไม่ให้ใครสงสัย และแอบพานางเข้าไปในห้อง แล้ววางผีเสื้อตนนั้นลงก่อนจะเสกให้นางคืนร่างเป็นมนุษย์ดังเดิม และปลุกให้นางตื่นขึ้น เมื่อนวลจันทร์ตื่นขึ้นต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น เพราะภายในห้องมันช่างดูโออาอย่างกับในวังไม่มีผิดเพี้ยน แต่พอมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่มีม่านสีขาวบางๆอยู่ก็ตกใจในทันที เพราะด้านนอกมีแต่หมอกและเหวลึกทั้งสี่ด้าน เหมือนกับว่าห้องทั้งห้องมันลอยอยู่ในอากาศเวไตรจึงเล่าให้ฟังว่า ด้านบนที่พวกเขาอยู่นี่มันคือม่านฟ้าบนหุบเขาเล้นลับซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับพื้นดิน และครุฑทุกตนจะมีห้องเป็นของตนเองแต่ตนนั้นเป็นบุตรของสุบรรณผู้เป็นใหญ่ของเหล่าครุฑจึงมีห้องหับที่ดูโออากว่าผู้อื่น และจะไม่ค่อยได้มารบกวนกัน แต่กระนั้นก็ไม่มีมนุษย์คนไหนขึ้นมาได้เลย และไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นบ้าง เพราะไม่เคยมีใครผิดกฎนี้นอกจากตัวเอง เมื่อนวลจันทร์ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันที ทั้งก่อนหน้านี้ดึงดันจะขึ้นมา และขอร้องให้พาตนกลับไปส่ง และเป็นฝ่ายเวไตรเสียเองที่ไม่ยอมให้นางกลับและบอกว่าจะให้นางอยู่ที่นี่ นับจากวันนั้น ทั้งสองได้แอบอยู่ด้วยกันภายในห้องของเวไตรเป็นเวลานานแรมเดือน จนฝ่ายสุบรรณพ่อของเวไตรสังเกตว่า บุตรชายของตนทำไมไม่ออกจากห้องเป็นเวลานาน ทั้งที่ปกติจะชอบลงไปเล่นบนโลกมนุษย์สุบรรณจึงได้เรียกตัวเวไตรให้มาพบและเวไตรก็บอกให้นวลจันทร์อยู่ในห้องอย่าออกไปไหน จนเมื่อเวไตรได้พบสุบรรณก็ได้โกหกว่า ตนนั้นบำเพ็ญเพียรอยู่จึงไม่ได้ออกไปที่ใด แต่ฝ่ายสุบรรณนั้นก็ใช้สายตากวาดดูทั่วร่างของเวไตร และเห็นว่ามีเส้นผมของหญิงติดอยู่ แสดงว่าเวไตรนั้นโกหกถึงแม้จะกลบกลิ่นไปแล้ว แต่กลิ่นของมนุษย์นั้นมันแรงนักโดยเฉพาะนวลจันทร์ที่มีกลิ่นกายหอมเหมือนดอกจันผา ฉะนั้นเมื่อเวไตรกลับเข้าห้องไป สุบรรณจึงแปลงร่างเป็นแมลงทับบินไปจับผ้าม่านในห้องของเวไตร และเห็นว่าเวไตรนั้นพาผู้หญิงมนุษย์เข้ามาในห้อง จึงได้คืนร่างเดิมให้ทั้งสองได้เห็น ทางด้านทั้งสองได้เห็นดังนั้นก็ตกใจมาก เวไตรจึงเข้าไปบอกกับสุบรรณว่าตนนั้นรักนางมากจึงพามาอยู่ด้วย แต่ฝ่ายสุบรรณนั้นโกรธเคืองเป็นอย่างมากเพราะคนที่ทำผิดคือลูกของตน และสั่งให้เวไตรนำนางกลับไปยังโลกมนุษย์ไม่เช่นนั้นสุบรรณจะเป็นผู้โยนนางลงไปเอง และในที่สุดเวไตรต้องจำใจพานางลงไปส่งที่โลกมนุษย์โดยสุบรรณได้ลบความจำทั้งหมดของนางทิ้งไป ซึ่งทำให้นวลจันทร์ลืมทุกอย่างตั้งแต่วันที่เจอเวไตร นับตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะจำข้าและเรื่องราวในครานั้นไม่ได้อีกแต่ข้าจะจำเจ้าไม่ลืมเลือน และหากแม้สักวันมีสิ่งใดให้เราได้พรากจากขอให้เจ้ากับข้าได้กลับมาพบกันอีก เวไตรพูดอำลานวลจันทร์เป็นครั้งสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าการจากลาในครานี้เป็นการจากลาอันยาวนาน และไม่รู้ว่าจะได้กลับมาพบกันอีกหรือไม่ ถึงแม้ข้าจะจำความหลังจนหมดสิ้นแต่ขอท่านจงจำไว้ไม่ว่าภพชาติใด ใจของข้าจะขอมีใจรักต่อท่านเพียงผู้เดียว ขอให้ทั่วล่าจงบันดาลให้ข้าได้พบท่านอีกครั้งเพื่อให้เราสองคนจะได้ไม่ต้องแยกจากกันอีกแต่หากเกิดชาติหน้าขอให้ข้ามีฤทธิ์เหนือมนุษย์ที่จะสามารถอยู่คู่กับท่านได้ นวลจันทร์พูดพร่ำพร้อมน้ำตาอาบแก้ม ก่อนที่ทั้งสองจะประคองกอดกันอย่างแนบแน่น ด้วยความรักและอาวรณ์ โดยที่นวลจันทร์ไม่รู้เลยว่า คำขอของเธอจะเป็นจริงในอีก100 ปีข้างหน้า และเมื่อถึงครานั้น นวลจันทร์ผู้นี้จะเป็นหญิงเหนือมนุษย์และเกินกว่าหญิงนางใดเทียบเคียง แต่กว่าจะถึงวันนั้น ทั้งสองคนต้องอดทนและเฝ้ารออย่างยาวนาน และท้ายที่สุดก็ได้ลบความจำของนาง และนำนางไปคืนโลกมนุษย์พร้อมกับขึ้นมาบนหุบเขาลึกลับโดยไม่ลงไปโลกมนุษย์อีกเลย จนเมื่อเวลาผ่านไป นวลจันทร์ได้แปรเปลี่ยนไปตามธรรมดาของมนุษย์นางนั้นเริ่มชราขึ้นทุกวัน จนสุดท้ายก็ได้สิ้นอายุไข โดยที่ไม่มีครอบครัวและคนรักกับใครอีกเลย เพราะถึงแม้นางจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ในส่วนลึกนางยังคงรู้สึกเหมือนรอคอยใครเสมอ อีกทั้งเพราะคำขอของนางที่ตั้งมั่นไว้ จะไม่มีใจให้ผู้ใดนอกจากเวไตร จึงทำให้นางไม่สามารถรักชายใดได้อีก ส่วนเวไตรเมื่อนางสิ้นอายุขัยก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะถึงแม้ตนจะรู้ดีว่านางไม่มีทางเป็นอมตะเหมือนตนเอง แต่ด้วยความรักที่เกิดขึ้นก็ไม่อาจห้ามความเสียใจได้ จากนั้นเวไตรก็ได้แต่บำเพ็ญภาวนาไม่ลงไปโลกมนุษย์อีก และรอคอยวันที่นวลจันทร์กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง แต่กระนั้นก็ยังไม่มีวี่แววจวบจนผ่านมาหลายสิบปี สุดท้ายแล้วการรอคอยอันแสนยาวนานก็จบลง พร้อมทั้งการเริ่มปฐมบทของความรักครั้งใหม่ ที่จะไม่มีใครสามารถพรากพวกเขาทั้งสองคนออกจากกันได้อีก ในครั้งนั้นเวไตรจำได้แม่นว่า มีลมพัดหวนขึ้นมาบนหุบเขาเล้นลับและหอบเอากลิ่นหอมแสนเดินจวนจนทำให้เวไตรต้องเขิมไป ซึ่งกลิ่นนั้นมันเป็นกลิ่นหอมของดอกจันผา ที่เป็นกลิ่นประจำกายของนวลจันทร์ เหมือนกลิ่นหอมที่ครั้งแรกที่เจอนวลจันทร์ที่ตลาดบนโลกมนุษย์ จึงรู้ว่าในที่สุดนวลจันทร์ก็ได้กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง เวไตรจึงไม่รอช้า ได้เหาะลงไปบนโลกมนุษย์ครั้งแรกหลังจากผ่านไปนานนับหลายปี โดยได้แต่ภาวนาว่า บนโลกมนุษย์นั้นขอให้เป็นนวลจันทร์ที่กลับชาติมาเกิด และเขาก็คิดเป็นแม่นว่า ในชาตินี้จะไม่ปล่อยให้นวลจันทร์ไปอีกไม่ว่าจะแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ